เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาหลอด หลอด สอนโหลด mod นะ mod ไม่ใช่ mod เอ่อตัวเกม Attack on Titan mod โตเกียวกูลนะ ก็กะว่าจะไม่สอนแล้วเพราะเพราะเพราะผมเห็นคนอื่นทำคลิปสอน แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อ คือมีคนขอมาเยอะไง ก็อ่ะอ่ะอ่ะสอนโหลดก็ได้ อย่างแรกนะฮะ เข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี่เลย ในคลิปผมเนี่ยไอ้คลิปรีวิวเกม Attack on Titan mod โตเกียวกูลเนี่ย วี หนึ่ง มันมี วี สอง ด้วยนะลืมบอก นี่ วี สอง อยู่นี่ฮะ เข้าไปที่ลิงก์นี้เลย ลิงก์ด้านล่างนะ เออไม่แน่ใจ วี สอง มีลิงก์ด้วยหรือเปล่า อ้าว อ้าวไม่ใช่ แป๊บนะฮะ เออ
โอเคก็สวัสดี
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีป่าวะ โอเค มีลิงก์ ก็เดี๋ยวผมสอน เดี๋ยวเอาอีกอัน เอาเอา วี หนึ่ง ก่อน วี หนึ่ง Tokyou ghoul mod เนี่ยฮะ โหลดไปเลย โหลดไปเลยฮะ โหลดดิ อ๋อ โหลดอยู่ โอเค พอโหลดเสร็จมันก็จะได้ โอเค เสร็จละ ในหน้านี้ มันก็อ้าวอยู่ไหนแล้ววะ อ้าว ไปไหนแล้ววะ โอเคอันล่างสุด โอเค เดี๋ยวผมจะลากมาวางบนหน้าเดสก์ท็อปนะ คุณไม่ต้องลากมาก็ได้ เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ให้มันก่อน new folder นะ โอเค ก็เข้าไปเลย โหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เข้าไปเลยฮะ นี่ ได้แล้วฮะ คือมันไม่ต้องโหลดอะไรมากเลยอะผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำคลิปสอนไง อ่า อันนี้ก็ปรับตามขนาดหน้าจอเรา อันนี้ Windows จะปรับไม่ได้ ปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ เดี๋ยวลองเข้าไปให้ดูเลยอะอ้าว เนี่ยเห็นไหม เข้าได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผม พอแค่นี้ก่อน เอ่อ อ้าว ออกไงวะ <laughs> ออกไงอะ เอฟ สี่ ไปแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะไปทำอีกสอนอีกวีนึง มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ ไม่ต้องไปดูอีกวีนึงก็ได้ แต่กลัวคน กลัวคนไม่ดูคลิปนี้ไง จะได้ไปสอนอีก อีก อีกเวอร์ หมายถึงโตเกียวกูลมันมี วี หนึ่ง กับ วี สอง นะฮะ บ๊ายบายฮะ แค่นั้นแหละ